بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับบทเรียนประจำทุกๆค่ำคืนของเรานะครับซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปในบทเรียนก่อนหน้านี้ถึงเรื่องของกุฟรหรือการปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์หรือกุฟรนั้นนะครับมีอยู่สองประการหลักๆด้วยกันชนิดที่หนึ่งเรียกว่ากุฟรอักบัรคือกุฟรใหญ่ที่ทำไปแล้วตกศาสนา หรือทำให้คนคนนั้นยังคงเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกุฟรชนิดนี้ คือกุฟรที่เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อนะครับมีอยู่หลายประการด้วยกันนะครับกุฟรุนญะฮลวะตักซีบนะครับกุฟรุนจุฮูดกุฟรุนอินาดวัลอิสติกบารกุฟรุนนิฟากนะครับและยังมีกุฟรุอัชชักนะครับรวมอยู่ในการปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการงานเหล่านี้นั่นแปลว่าทำให้คนคนนั้นตกมุรตัดแปลว่าสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมนะครับแต่ยังมีกุฟรอีกชนิดหนึ่งเป็นกุฟรชนิดที่สองเรียกว่ากุฟรุนอัสกอร กุฟรุนอัสกอรคือการปฏิเสธเล็กนะครับซึ่งเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับการกระทำเห็นไหมครับมีความผิดบางประการที่เกี่ยวข้องกับการกระทำภายนอกหัวใจซึ่งใครก็ตามที่กระทำความผิดเหล่านั้นจะทำให้คนคนนั้น ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เป็นการปฏิเสธชนิดเล็กซึ่งไม่ถึงขั้นตกศาสนานั่นเองโดยเหตุนี้เชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านจึงตั้งคำถามข้อนี้บอกว่ามาฮุวัลกุฟรุลอามัลีอัลลซีลายุคริจุมินัลมิลละห์ฉะนั้นอะไรคือนะครับอะไรคือการปฏิเสธในด้านการกระทำนั่นหมายถึงกุฟรอะไรพี่น้องกุฟรเล็กซึ่งหากว่าคนคนหนึ่งกระทำความผิดนั้นแล้วเนี่ยจะไม่ถึงขั้นทำให้เขาตกศาสนาแปลว่าเขายังคงเป็นมุสลิมอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะทำความผิดเหล่านั้นก็ตามนะครับแต่ศาสนาเรียกความผิดนั้นว่ากุฟรหรือการปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ อะไรคือกุฟรเล็กในด้านการกระทำเชคตอบบอกว่าฮุวะกุลลุมะซียะตินอัตละกะอะลัยฮะชาริอุอิสมัลกุฟริมะอะบะกาอิสมะอะบะกา อิสมิลอีมานอะลาอามิลิฮิเชคบอกว่าในที่นี้หมายถึงทุกๆความผิดที่เป็นการฝ่าฝืนใช่ไหมครับทุกๆความผิดที่อัลลอฮ์และรอซูลเรียกความผิดนั้นว่ากุฟร ความผิดบางอย่างปรากฏตัวบทและหลักฐานในอัลกุรอานในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นความผิดในด้านการกระทำแต่อัลลอฮ์และรอซูลเรียกการกระทำความผิดนั้นว่าปฏิเสธหรือกุฟร ในขณะที่มีอายะห์อัลกุรอานบางอายะห์ หรือหะดีษบางหะดีษได้ยืนยันถึงการกระทำความผิดนั้นว่าคนคนนั้นเขายังเป็นคนที่มีอีหม่านอยู่ ใช่ไหมครับในบางอายะห์ในบางหะดีษบอกว่าความผิดนี้เป็นกุฟรในขณะที่บางอายะห์หรือบางหะดีษยังยืนยันผู้ที่กระทำความผิดนี้ว่าคนคนนั้นยังคงเป็นผู้ศรัทธายังเป็นมุสลิมอยู่ ฉะนั้นอันนี้คือคำจำกัดความของคำว่ากุฟรอัสกอรหรือกุฟรเล็กนั่นเองแปลว่าใครก็ตามที่ทำความผิดเหล่านี้นะไม่ถึงขั้นที่จะทำให้เขาตกมุรตัด แปลว่าคนคนนั้นต่อให้ทำความผิดเหล่านี้คนคนนั้นยังเป็นคนที่เรียกว่าเป็นมุสลิมยังมีอีหม่านอยู่นะครับดังหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่าลาตัรญิอูบะอดีกุฟฟารอยดริบุบะอดุกุมริกาบะบะอดินท่านรอซูลบอกว่าพวกท่านทั้งหลายอย่ากลับกลายเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาหลังจากที่ฉันได้เสียชีวิตไปแล้ว ท่านรอซูลเตือน พวกท่านทั้งหลายอย่ากลับไปเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาอีกนะ เมื่อฉันเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทำอะไรพี่น้องการงานที่ท่านรอซูลบอกว่าหากว่าทำแล้วเนี่ยมันจะทำให้พวกท่านนั้นกลายเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธานั่นคือยัดริบุบะอดุกุมริกอบะบะอดินแปลว่าการที่มีคนหนึ่งในหมู่พวกท่านเข่นฆ่ากันเองเมื่อใดที่มุสลิมเข่นฆ่ากันเองความผิดนี้ นะครับท่านรอซูลเตือนบอกว่าอย่าให้พวกท่านกลับไปเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาอาจจะเข้าใจได้ว่าการเข่นฆ่ากันเองนั้นเป็นความผิดที่ถึงขั้นทำให้คนคนนั้นเป็นกาเฟร ใช่ไหมครับแต่คำว่ากาเฟรในที่นี้น่ะหมายถึงอะไรพี่น้องดูกันต่อ ในหะดีษอีกบทหนึ่งท่านรอซูลบอกซิบาบุลมุสลิมิฟุซูกุนท่านรอซูลบอกว่าการด่าทอมุสลิมด้วยกันนั่นคือการฝ่าฝืนนั่นคือความชั่วแปลว่าหากว่าเราไปด่าทอพี่น้องของเรานะการที่เราไปด่าทอเขาเนี่ย นี่เรากำลังทำในสิ่งที่เป็นความผิดเป็นความชั่วแล้วนะฟุซุกนะครับวะกิตาลุฮุกุฟรุนแต่การเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันเป็นกุฟร ใช่ไหมเราอาจจะเข้าใจได้ว่าการที่มุสลิมไปเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ตกมุรตัดคือกุฟรอักบัรแต่นั่นไม่ใช่พี่น้อง นั่นไม่ใช่เพราะความผิดสองความผิดนี้เป็นความผิดที่อยู่ในข่ายของกุฟรเล็ก เพราะเป็นความผิดในด้านของการกระทำเป็นการปฏิเสธในด้านของการกระทำไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อที่อยู่ในหัวใจ แต่เมื่อใดก็ตามที่ทำความผิดเหล่านี้เนี่ยนั่นเป็นอันตรายต่อให้บทบัญญัติเรียกความผิดเหล่านี้คือการเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันว่าเป็นกุฟรก็ตามเนี่ย เชคอธิบายบอกว่า فأطلق صلى الله عليه وسلم على قتال المسلمين بعضهم بعضا أنه كفر ท่านรอซูลเรียกการเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกัน การที่มุสลิมคนหนึ่งเข่นฆ่ามุสลิมอีกคนหนึ่งเรียกการกระทำนั้นว่ากุฟรเรียกว่าปฏิเสธ วะซัมมามันยัฟอะลุซาลิกะกุฟฟารอและท่านรอซูลก็เรียกผู้ที่เข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันในอีกรายงานบอกว่าเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา ใช่ไหมครับมาอะกอลิลลาฮิตะอาลาในขณะที่มีอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวะอินฏออิฟะตานิมินัลมุมินีนกตะตะลูฟะอัศลิฮูบัยนะฮุมา อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะอินฏออิฟะตานิหากว่ามีสองกลุ่มชน คนสองกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยมินัลมุมินีนจากบรรดาผู้ศรัทธาอัลลอฮฺตะอาลาเรียกคนสองกลุ่มใหญ่ๆว่าเป็นผู้ศรัทธาคนสองกลุ่มนี้ทำอะไรพี่น้อง อิกตะตะลูคนสองกลุ่มนี้เข่นฆ่ากัน แปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงเรียกคนที่เข่นฆ่ากันในระหว่างมุสลิมด้วยกันว่าเป็นผู้ศรัทธาฟะอัศลิฮูบัยนะฮูมาดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงปรับปรุงเรื่องราวในระหว่างพวกเขาแสดงว่าความผิดนี้เป็นอันตรายนะในหะดีษเรียกว่าเป็นกุฟรแปลว่าการปฏิเสธ แต่กุฟรที่นี้ไม่ได้แปลว่าเป็นกุฟรอักบัรที่ทำและตกมุรตัดตกศาสนานะ นั่นหมายความว่าทำให้เราเข้าใจได้ว่าการกระทำที่เป็นการเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันนั้นเป็นกุฟรแต่เป็นกุฟรอัสกอรคือกุฟรเล็ก ใช่ไหมครับโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงเรียกผู้ที่ต่อสู้กันแล้วก็เข่นฆ่ากันในระหว่างมุสลิมด้วยกันว่าเขายังเป็นมุมินเป็นคนที่มีอีมานอยู่ จนกระทั่งอัลลอฮฺตะอาลากล่าวในตอนท้ายของของอายะห์เหล่านี้ในซูเราะห์อัลฮุญุรอตบอกว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะตุนฟะอัศลิฮูบัยนะอะควัยกุมแท้ที่จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับดังนั้นพวกท่านทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายจงปรับปรุงใช่ไหมครับเรื่องราวความเป็นพี่น้องของพวกเจ้าในหมู่พวกเจ้า ใช่ไหมครับเชคอธิบายบอกว่าฟะอัซบะตัลลอฮุตะอาลาละฮุมุลอีมานะวะอุคูวะตันอีมานิ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยืนยันว่าบรรดาคนเหล่านั้นที่เขาต่อสู้ที่เขาเข่นฆ่ากันในระหว่างมุสลิมเดียวกันมุสลิมฆ่ามุสลิมใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงยืนยันว่าพวกเขายังเป็นผู้ที่มีอีมาน ใช่ไหมครับและอัลลอฮฺตะอาลายังยืนยันว่าพวกเขาเป็นพี่น้องร่วมศาสนาเป็นพี่น้องร่วมการศรัทธาวะลัมยันฟิอันฮุมชัยอันมินซาลิกโดยที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ปฏิเสธว่าพวกเขาไม่ได้มีอีมานหลงเหลือเลย ฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราเข้าใจว่าในหะดีษก่อนหน้านี้สองบท ที่ท่านรอซูลบอกลาตัรจิอุบะอดิกุฟฟารอและหะดีษที่ท่านรอซูลบอกกิตาลุฮุมกุฟรุนเนี่ยการเข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันเป็นกูฟรในที่นี้หมายถึงกูฟรอัสกอรหรือกูฟรเล็กนั่นเองเพราะมีตัวบทในอัลกุรอานยืนยันว่าคนที่เข่นฆ่ากันในระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันนั้นคนเหล่านั้นยังมีอีมานหลงเหลืออยู่ใช่ไหมครับ ในอายะกุรอานอีกอายะหนึ่งพี่น้องเชคยกตัวอย่างมาวะกอละตะอาลาฟีอายะติลกิซอสอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอายะที่พูดถึงเรื่องของการกิซอสหรือการประหารประหารผู้ที่ฆ่าคนหนึ่งตายจะต้องประหารผู้ที่ฆ่า คนหนึ่งตายนั้นให้ตายตามติดกันไป ในหลักการศาสนาเรียกว่ากิซอสคือการไถ่ชีวิตชีวิตแลกชีวิตนั่นเอง อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าฟะมันอุฟิยะละฮูมินอะคีฮิชัยอุนฟัตติบาอุนบิลมะอรูฟดังนั้นใครก็ตามที่เขาอภัยนะได้ให้อภัยแก่พี่น้องของเขา ให้อภัยพี่น้องของเขาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียก ผู้ที่ฆ่า คนคนหนึ่งตายเนี่ยเรียกว่าคนคนนั้นเป็นพี่น้องกับญาติคนตาย เราเรียกใครพี่น้องเรียกกอติลเรียกคนที่ฆ่า คนคนหนึ่งตายเรียกว่าคนคนนั้นคือพี่น้องของญาติคนตาย แสดงว่าเชคอธิบายบอกว่าฟะอัซบะตะตะอาลาละฮูอุคูวะตันอิสลามวะลัมยันฟิฮาอันฮุอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงยืนยันว่าคนคนนั้นถึงแม้ว่าเขาจะฆ่ามุสลิมคนหนึ่งตายแต่คนที่ฆ่านั้นเขายังคงเป็นพี่น้องร่วมศาสนากับใครกับญาติของคนตายอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้บอกว่าคนคนนั้นเป็นกาเฟรตกมุรตัดเป็นกุฟรอักบัรแต่อย่างใด แต่ในขณะที่ในหะดีษยืนยันชัดเจนว่าว่าอะไรว่าคนที่ฆ่ามุสลิมตายนั้นเป็นกาเฟรฉะนั้นทำให้เราเข้าใจว่าหมายถึงอะไรหมายถึงกุฟรอัสกอรเป็นกุฟรเล็กที่ไม่ใช่กุฟรอักบัรที่ทำแล้วตกมุรตัดสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมแต่อย่างใด ตัวอย่างที่สองพี่น้อง เชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านยกตัวอย่างชนิดที่สองเพราะว่ามีตัวบทบางตัวบทท่านรอซูลได้ยืนยันและบอกให้รู้ว่าการกระทำความผิดต่อไปนี้คนที่ทำความผิดต่อไปนี้เขาไม่มีอีมาน หมายถึงนัฟยุนอีมานปฏิเสธว่าคนคนนี้มีอีมาน ที่ทำความผิดต่อไปนี้แต่การที่ปฏิเสธในหะดีษต่อไปนี้ไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธว่าเขาไม่มีอีมานเหลือเลยนะ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอีมานหลงเหลือเลยนะคืออะไรพี่น้อง หะดีษบอกว่าท่านรอซูลพูดบอกว่าลายัซนิซานีฮีนะยัซนีวะฮุวะมุมิน ท่านรอซูลบอกไม่มี คนใดที่ผิดประเวณีที่เขาทำซีนาเนี่ย ในขณะที่เขาทำซีนาไม่มีคนใด มีอีมานวะฮุวะมุมิน เราอาจจะเข้าใจได้ว่าคนที่ทำซีนาในขณะที่เขาทำซีนาคนคนนั้นไม่มีอีมานหลงเหลือเป็นกาเฟร ใช่ไหมเดี๋ยวดูต่อ ท่านรอซูลบอกว่าลายัสริกุฮีนะยัสริกุวะฮุวะมุมินไม่มีคนใดที่เขากำลังลักขโมย ซึ่งในขณะที่เขาลักขโมยคนคนนั้นจะมีอีมาน ทำให้เราเข้าใจได้ว่าคนที่กำลังลักขโมยแปลว่าคนคนนั้นไม่มีอีมาน ท่านรอซูลปฏิเสธว่าคนที่กำลังลักขโมยไม่มีอีมานปฏิเสธว่าคนที่กำลังทำซีนาคนคนนั้นไม่มีอีมานวะลายัชรบุลคัมรฮีนะยัชรบุฮาวะฮุวะมุมินท่านรอซูลบอกคนที่ดื่มสุราเนี่ยในขณะที่เขากำลังดื่มสุรานั้นเขาไม่ใช่คนที่มีอีมาน เราก็อาจจะเข้าใจได้ว่าคนที่กำลังดื่มสุราคนนั้นไม่มีอีมานหลงเหลือ นี่คือความหมายที่เราอาจจะเข้าใจได้ วัตเตาบะตุมะรูดะตุนบะอ์ท่านรอซูลบอกว่าในขณะที่คนคนนั้นยังมีโอกาสที่จะเตาบัตตัวสำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัวหลังจากที่ทำความผิดเหล่านั้น ซาดะฟีริวายะในบางรายงานเนี่ย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดบอกว่าวะลายักตุลุวะฮุวะมุมินไม่มีมุสลิมคนใดที่เขาเข่นฆ่าพี่น้องของเขาในขณะที่เขาฆ่าพี่น้องของเขาและเขาจะมีอีมาน รอซูลปฏิเสธว่าคนที่เข่นฆ่าพี่น้องของเขาเนี่ยไม่มีอีมาน ใช่ไหมครับในบางรายงานบอกว่าวะลายันตะฮิบุนุฮบะตันซาตะชะรฟินยัรฟะอุนนาสุอิลัยฮิฟีฮาอับซาระฮุมวะฮุวะมุมินท่านรอซูลบอกและไม่มีคนใด เขาได้ทำการลักทรัพย์ในสิ่งที่มีค่าแปลว่าทรัพย์ของทรัพย์สินสิ่งนั้นเป็นทรัพย์สินที่มีค่าอย่างมากซึ่งในขณะที่เขากำลังทำการลักขโมยทรัพย์สินนั้นผู้คนจับจ้องมองไปยังเขาแปลว่าเขากระทำความผิดนี้อย่างเปิดเผยและคนคนนั้นจะมีอีมาน แปลว่าท่านรอซูลปฏิเสธว่าคนที่ลักทรัพย์อย่างเปิดเผยไม่ได้ทำแบบหลบๆซ่อนๆเนี่ยนะคนแบบนี้ไม่มีอีมาน ฉะนั้นความผิดที่กล่าวว่าในหะดีษ เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะทำให้เข้าใจได้ว่าคนที่ทำความผิดเหล่านี้ที่เป็นบาปใหญ่เนี่ยในขณะที่เขากำลังทำเนี่ยอีมานไม่หลงเหลือเลยแต่เชคอธิบายไว้ยังไงพี่น้องเชคอธิบายบอกว่า มาอะหะดีษอบีซัรรินแปลว่ายังมีหะดีษอีกบทหนึ่งนะ ยังมีหะดีษอีกบทหนึ่งฉะนั้นสรุปว่าอะไรสรุปว่าความผิดที่กล่าวมาในหะดีษก่อนหน้านี้น่ะ ทั้งหมดล้วนแต่เป็นบาปใหญ่ท่านรอซูลบอกว่าคนที่ทำซีนาคนที่กินสุรา คนที่ลักขโมยคนที่ฆ่าพี่น้องของเขา คนที่ลักขโมยสิ่งของที่เป็นของที่มีค่ากระทำอย่างเปิดเผยต่อหน้าสายตาของผู้คน คนเหล่านี้ทำความผิดที่เป็นบาปใหญ่แต่ท่านรอซูลไม่ได้หมายความว่าคนเหล่านี้ตกมุรตัดอันเนื่องมาจากความผิดที่เขากระทำนะ เพราะความผิดเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะเป็นบาปใหญ่แต่ไม่ได้ทำให้คนเหล่านี้ตกมุรตัดหรือสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมแต่อย่างใดเพราะนี่คือความเชื่อของพวกคอวาริจ พวกคอวาริจเนี่ยพวกเขามีความเชื่อว่าคนที่ทำบาปใหญ่เนี่ยตกมุรตัดตกศาสนาหากว่าตายจะต้องอยู่นรกตลอดกาลนี่ไม่ใช่ความเชื่อของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่อยู่บนแนวทางของชาวซะละฟุสซอลิห์ นี่เป็นความเชื่อของพวกคอวาริจเป็นความเชื่อของพวกนอกรีตที่เราจะต้องระวังเป็นกลุ่มชนที่อันตรายใช่ไหมครับฉะนั้นในหะดีษเหล่านี้หมายถึงหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงคนที่กระทำความผิดเหล่านี้ในเวลาที่เขาทำความผิดเนี่ยอีหม่านของเขาเนี่ยบกพร่อง อีหม่านของเขากำลังลดน้อยลง ไม่ได้หมายความว่าอีหม่านไม่เหลือแต่อีหม่านกำลังบกพร่องเพราะถ้าหากว่าอีหม่านสมบูรณ์เนี่ยเขาจะไม่ทำความผิดเหล่านั้น เชคจึงบอกว่าให้เราดูหะดีษอีกบทหนึ่งสิ อย่าเอาเฉพาะหะดีษเหล่านี้เหมือนพวกคอวาริจพวกคอวาริจเอาแต่หะดีษเหล่านี้ แต่ไม่เอาหะดีษของท่านอบีซัร หะดีษของท่านอบีซัรได้รายงานหะดีษบทหนึ่งว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่ามามินอับดินกาลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุมมะมาตะอะลาซาลิกะอิลลาดะคลัลญันนะห์ ท่านรอซูลบอกไม่มีบ่าวคนใดที่เขาได้กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กล่าวมาจากหัวใจของเขาเนี่ยกล่าวมาด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวมาด้วยความจริงใจต่ออัลลอฮ์กล่าวอย่างจริงไม่ได้เสแสร้งไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกลวง แล้วก็เชื่อในสิ่งที่กล่าวเนี่ยทุมมามาตะแล้วเขาก็ตาย เสียชีวิตหลังจากที่กล่าวถ้อยคำนี้ ท่านรอซูลบอกว่าเว้นแต่ว่าคนคนนั้นเขาจะได้เข้าสวรรค์ ท่านรอซูลพูดเช่นนี้ปุ๊บท่านอบูซัรถามบอกว่าวะอินซานาวะอินซะรักท่านรอซูล เขาจะได้เข้าสวรรค์เหรอครับถึงแม้ว่าเขาจะเคยทำซีนาถึงแม้ว่าเขาจะเคยลักขโมยมากระนั้นหรือเขายังได้เข้าสวรรค์ใช่ไหมท่านรอซูลท่านรอซูลบอกว่าอินซานาวะอินซะรกะ ถึงแม้ว่าเขาจะเคยทำซีนาผิดประเวณีถึงแม้ว่าเขาจะเคยลักขโมยก็ตามท่านอบูซัรถามท่านรอซูลย้ำอีกว่าท่านรอซูลถึงแม้ว่าเขาจะทำความผิดสองอย่างนี้เขาจะยังได้เข้าสวรรค์ใช่ไหมท่านรอซูลก็ย้ำตอบท่านอบูซัรคำตอบเดิมถึงสามครั้งสามคราด้วยกันจนกระทั่งว่าครั้งที่สี่ท่านรอซูลพูดบอกว่าอะลารักมิอังฟิอบีซัรรินถึงแม้ว่าอบูซัรจะฝืนใจก็ตามคนเหล่านี้ก็จะยังได้เข้าสวรรค์ ใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราเข้าใจว่าอะไรทำให้เราเข้าใจว่าคนที่ทำความผิดเหล่านี้ที่เป็นบาปใหญ่เนี่ย เวลาที่เขาทำความผิดแล้วนี่อีหม่านกำลังลดลงอีหม่านของเขาบกพร่อง อีหม่านลดน้อยอีหม่านไม่สมบูรณ์ไม่ได้แปลว่าทำความผิดเหล่านี้คนคนนั้นตกศาสนาหรือสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมหรืออีหม่านไม่เหลือเลย ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าอีหม่านกำลังบกพร่องใช่ไหมครับหากว่าเขาไม่กลับเนื้อกลับตัวไม่สำนึกผิดก่อนตายเนี่ย เขาจะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอนในวันกิยามะห์ตามความผิดที่เขากระทำไว้ และเขาจะไม่ถูกจองจำถูกลงโทษในนรกตลอดกาลหากว่าเขาตายไปในสภาพที่เป็นผู้ศรัทธาที่มีเตาฮีดที่ไม่มีชีริกใหญ่ติดตัวไปจนถึงวันกิยามะห์ เชคฮาฟิซอัลฮะกามีท่านจึงอธิบายต่อบอกว่าฟะฮาซา ยะดุลลุอะลาอันนะฮูลัมยันฟิอานิซซานีวัสซาริกิวัชชาริบิวัลกาติลิมุตละกันอีมานิบิลกุลลียะติมะอัตเตาฮีด ใช่ไหมครับเชคบอกฉะนั้นในหะดีษ หะดีษก่อนหน้านี้หลายบทรวมถึงหะดีษของท่านอบูซัรอัลกีฟารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุทำให้เราเข้าใจได้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมิได้ปฏิเสธว่าคนที่ทำความผิดเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการผิดประเวณีซินาไม่ว่าจะเป็นการลักขโมยไม่ว่าจะเป็นการดื่มสุราไม่ว่าจะเป็นการเข่นฆ่าพี่น้องมุสลิมด้วยกันท่านรอซูลไม่ได้บอกว่าคนเหล่านี้อีมานไม่เหลือ อีมานหมดเกลี้ยงสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมตกมุรตัดรอซูลไม่ได้บอกเช่นนั้นหากว่าคนคนนั้นยังมีเตาฮีดยังเชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงยังเคารพอัลลอฮฺตะอาลาเพียงผู้เดียวยังไม่มีชีริกใหญ่เนี่ย คนคนนั้นยังคงมีอีมานหลงเหลืออยู่ในหัวใจของเขา فإنه لو أراد ذلك لم يخبر بأن من مات على لا إله إلا الله دخل الجنة وإن فعل تلك المعاصي เพราะหากว่าท่านรอซูลไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแปลว่าหากว่าท่านรอซูลจะหมายความว่าคนที่ทำความผิดเหล่านั้นทำแล้วเขาตกมุรตัดเนี่ย ท่านรอซูลจะไม่บอกว่าใครที่ตายไปในสภาพที่เขาได้กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คำพูดสุดท้ายก่อนจะตายเขาจะได้เข้าสวรรค์ถึงแม้ว่าเขาจะทำความผิดที่เป็นบาปใหญ่เหล่านั้นก็ตาม เพราะอะไรเพราะเชคบอกฟาลันยะดคุลันญันนะตะอิลลานัฟซุนมุมินะตุนเพราะจะไม่มีใครหน้าไหนจะได้เข้าสวรรค์นอกเสียจากคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีศรัทธาเป็นคนที่มี เป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชคจึงสรุปบอกว่าอินนามะอาราดะบิซาลิกะนักซันอีมานิวะนัฟยะกะมาลิฮี แต่ที่ท่านรอซูลหมายถึงนะหมายถึงว่าคนคนนั้นอีมานของเขาจะบกพร่องเพราะความผิดที่เขาทำแปลว่าเมื่อไรก็ตามที่เราทำความผิดอีมานที่อยู่ในหัวใจของเรามันจะลดลงล่อยหลอลงจากความผิดที่เรากระทำแต่ยังคงมีรากฐานมีพื้นฐานยังคงอยู่อีมานหลักยังอยู่แต่อีมานที่จะทำให้เติมเต็มหัวใจเนี่ยมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆใช่ไหมครับมันจะไม่สมบูรณ์หากว่าเรากระทำความผิดฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าความผิดเหล่านั้นทำแล้วสบายนะพี่น้องนั่นเป็นความผิดที่รุนแรงและเป็นอันตรายและเป็นความผิดที่จะทำให้เราถูกลงโทษทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์แต่ในหะดีษเหล่านี้ที่ท่านรอซูลสอนเราเนี่ยบอกให้รู้ว่าความผิดเหล่านั้นไม่ถึงขั้นทำให้ตกมุรตัดไม่ถึงขั้นทำให้ตกศาสนาแต่ไม่ได้หมายความว่าทำแล้วสบายไม่สบายพี่น้องนั่นเป็นความผิดที่รุนแรงเพราะเป็นบาปใหญ่ที่จะเป็นความผิดที่เป็นสาเหตุของการถูกลงโทษในอัลลัมบารซักในหลุมฝังศพด้วยฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจนะครับไม่ได้บอกว่าหะดีษบทนี้บอกว่าถึงแม้ว่าจะผิดประเวณีถึงแม้จะลักขโมยก็ตามเนี่ยนะครับอ๋อเป็นความผิดเบาๆไม่เบาพี่น้องหากว่าเทียบกับชีริกแล้วเนี่ยใช่มันเบากว่าชีริกมันเบากว่าการปฏิเสธแต่เทียบกับความผิดอื่นๆมันไม่เบาพี่น้องเพราะเป็นความผิดที่รุนแรงเป็นสิ่งที่น่าเกลียดที่ผู้ศรัทธาจะต้องระวังและจะต้องออกห่างจากความผิดเหล่านั้น เชคอธิบายต่อพี่น้องว่าอินนามะยักฟุรุลอับดุบิติลกัลมะอาซีมะอัสติฮลาลิฮิอียาฮะอัลมุสตันซิมิลิตักซีบิลกิตาบิวัรรอซูลฟีตะฮรีมิฮาเชคบอกว่าแต่ความผิดที่กล่าวมาทั้งหมด จะทำให้คนคนหนึ่งสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมแปลว่าความผิดที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ ใช่ไหมครับจะทำให้คนคนหนึ่งตกมุรตัดเมื่อไรเมื่อคนคนนั้นมีความเชื่อว่าความผิดที่กล่าวมาก่อนหน้านี้เป็นเรื่องฮาลาล กินเหล้าได้ไหมกินเหล้าได้เรื่องฮาลาลไม่มีข้อห้ามผิดประเวณีได้ซีนาได้ลักขโมยได้ไม่มีข้อห้ามเข็นฆ่ามุสลิมด้วยกันได้ไม่มีข้อห้ามใช่ไหมครับลักทรัพย์อย่างเปิดเผยอย่างโจ่งแจ้งได้ไม่มีข้อห้ามใครที่มีความเชื่อเช่นนี้ ใช่ไหมครับนี่แหละคือความเชื่อที่จะทำให้ตกมุรตัดทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมหรือแม้กระทั่งคนที่บอกว่าดอกเบี้ยเป็นเรื่องฮาลาลกินได้ เรื่องฮาลาลกินได้ยุ่งเกี่ยวได้ดอกเบี้ยฉะนั้นคนที่มีความเชื่อเหล่านี้ใช่บอกอัลมุสตันซิมีแปลว่าคนคนนี้กำลังปฏิเสธต่ออัลกุรอานที่เป็นคำพูดของอัลลอฮ์เมื่อเขาปฏิเสธต่ออัลกุรอานแปลว่าเขาปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ปฏิเสธต่ออัลกุรอานปฏิเสธต่อท่านรอซูลที่ได้ห้ามการกระทำเหล่านี้ เช่นบอกบัลยักฟุรุบิอติกาดิฮิลลิฮาวะอิลลัมยะฟะอัลฮะยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับคนคนนั้นอาจจะตกศาสนาเพียงเพราะเขาเชื่อเช่นนั้น คนคนนั้นอาจจะตกศาสนาเพียงเพราะเชื่อว่าความผิดที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องฮาลาลเชื่อนะเชื่ออย่างเดียวถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ลงมือกระทำความผิดเหล่านั้นก็ตามถึงแม้ว่าเขาไม่เคยกินสุราก็ตามถึงแม้ว่าเขาไม่เคยลักขโมยก็ตามถึงแม้ว่าเขาไม่เคยเข่นฆ่าพี่น้องมุสลิมก็ตามเนี่ยแต่เขามีความเชื่อว่าความผิดเหล่านี้เป็นความผิดที่ฮาลาลกระทำได้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยทำนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนคนนั้นตกมุรตัดแปลว่าสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมไม่มีอีมานหลงเหลือเลยฉะนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่เป็นอันตรายและเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจเป็นอย่างดีเชคจึงพูดตอนท้ายบอกวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลัมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรู้ดีที่สุดขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับและคุ้มครองพวกเราให้พวกเรารอดพ้นจากทุกๆความผิดที่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงโกรธกริ้วทุกๆการปฏิเสธจะเป็นกุฟรเล็กที่ทำไปแล้วไม่ตกศาสนาหรือกุฟรใหญ่ที่ทำไปแล้วตกศาสนานี่เป็นความผิดที่เลวร้ายพี่น้องเพราะเราไม่รู้ได้พี่น้องว่าเราจะตายเมื่อไหร่ใครจะรู้ว่าหากว่าคนคนหนึ่งทำความผิดถึงแม้ว่าเป็นกุฟรเล็กและในขณะที่เขาทำความผิดลักขโมยนั้นหรือกินสุราอยู่นั้นหรือกินของมึนเมาอยู่นั้นเขาตายไปในสภาพนั้นเขาจะเอาอะไรไปแก้ตัวไปตอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับและคุ้มครองพวกเราและครอบครัวของพวกเราให้พ้นจากความผิดที่เลวร้ายและน่าเกลียดเหล่านี้ด้วยเถิดเพื่อที่เราจะได้รอดพ้นจากการลงโทษและความโกรธเกรี้ยวของอัลลอฮ์ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม